สวัสดีครับ ผมเล็กเชสิจากบริษัท codemobiles นะครับ ในวิดีโอวันนี้นะครับ ผมจะมารีวิวเกี่ยวกับเรื่องการขอ permission แบบใหม่ใน Android หก นะครับ หรือ MarshMallow ซึ่งอย่างที่เรารู้กันนะครับ ในการขอ permission แบบใหม่นะครับ ใน Android หก เนี่ย เราต้องทยอยขอนะครับ เราไม่สามารถขอครั้งเดียวที่ Android Manifest ได้ แน่นอนครับ การขอที่ Android Manifest ยังคงมีเหมือนเดิม แต่ว่ามันเป็นลักษณะเหมือนแค่การ declare เฉยๆว่าแอปเรามีการขอใช้ permission อะไรบ้าง แต่เวลาเราจะทำการใช้ permission จริงๆนะครับ เราต้องมีการ request นะครับ ขอเป็นเป็นกรณีกรณีไปนะครับ ซึ่งการเขียนโค้ดเป็นยังไงนะครับ เราจะมารีวิวผ่านเวิร์กช็อปตัวนี้กันนะครับ ก็ในเบื้องต้นก่อนนะครับ ผมมีเวิร์กช็อปที่ชื่อว่า ซี เอ็ม permission นะครับ แล้วก็ผมต้องการจะขอ permission ในการเปิดกล้องนะครับ ก็เวิร์กช็อปนี้ผมจะเน้นที่การเปิดกล้องเป็นหลักละกันนะครับ แต่ก็จะมีแถมๆเรื่องการ add contact มาด้วยนะครับ เบื้องต้นก่อนก็ผมใช้ Genymotion นะครับ ที่เป็นเวอร์ชัน สองจุดห้าจุดสอง แล้วก็ลงตัว Android Simulator ที่เป็นตัว MarshMallow นะครับ เวอร์ชัน หกจุดศูนย์ Preview ผมทำการเปิดกล้องนะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่าผมทำการตั้งค่ากล้องนะครับ โดยการไปที่ตัว front แล้วก็ back ไปที่ตรงเว็บแคมนะครับ แล้วก็เปิดตรง Preview นะครับ แล้วก็ติ๊กตรง front นะครับ เพื่อเห็นหน้าตัวเองก่อนว่ากล้องใช้งานได้จริงนะครับ จากนั้นผมจะทำการลอง demo ให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ ว่า permission แบบใหม่เป็นยังไงในการกดปุ่มนี้ครับ เอาล่ะ มันจะขึ้นแบบนี้ขึ้นมานะครับ ว่าต้องการอนุญาตให้ทำการถ่ายรูปได้ไหมนะครับ ผมจะกดอนุญาตนะครับ ในเคสนี้มันจะมีการขึ้นข้อความเป็นลักษณะ snack bar นั้นก็จะเข้าสู่หน้าหน้าของผมนะครับ เอาล่ะ ผมทำการกดถ่ายนะครับ แล้วก็น่าจะไม่มีอะไรมากนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เขียน logic ในการรับภาพเข้ามา เอาล่ะ จะเห็นแล้วนะครับว่ามันทำงานยังไง ถ้าเป็นครั้งที่สองนะครับ เวลาคุณกดคำว่า show camera preview ก็จะไม่มีการถามละนะครับ เรามาดู logic กันนะครับ ผมขออนุญาตปิดตรงนี้ก่อนนะครับ จะได้ไม่เสียเวลา ผมมาที่ตัวโค้ดนิดนึงนะครับ ซึ่งตัวโค้ดเนี่ย ผมคิดว่าผมคงจะให้พวกเรานะครับ ก็เดี๋ยวผมจะโพสต์ขึ้นเซิร์ฟเวอร์ให้ แล้วก็สามารถดาวน์โหลดมาลองศึกษาต่อได้นะครับ ก็ผมทำการสร้าง activity มาหนึ่ง activity นะครับ ต้องบอกก่อนว่าโค้ดตัวนี้จริงๆ ผมก็ไม่ได้ทำเองนะครับ ก็มาจากต่างประเทศ แล้วก็มา new project แล้วก็ตั้งชื่อใหม่นะครับ ก็ต้องบอกนิดนึง แต่พอดีจำไม่ได้ว่ามาจากเว็บไซต์ไหนนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยในหน้านี้เนี่ยผมจะมีตัวนี้ครับที่ชื่อว่า show camera ก็คือง่ายๆตัวนี้เป็นการดักนะครับ event เวลาเรากดปุ่มนะครับ ผมมาที่ตรง layout แล้วกันนะครับ ผมขอจัดการ layout นิดนึง ก็ใน layout ผมนะครับ ตรงที่หน้า preview เนี่ยนะครับ ก็จะมีปุ่มที่ชื่อว่า show camera โอเคไหมครับ ก็ผมดัก on click ว่าให้มันทำการเรียก method ชื่อว่า show camera นั่นเอง ก็คือ call ไว้ตรงนี้นะครับ อย่างแรกก่อนนะครับ เราจำเป็นนะครับที่จะต้องมีการเช็ค permission ก่อนว่านะครับ เราเคยขอ permission ไปแล้วหรือยังนะครับ ด้วยชุดคำสั่งแบบนี้นะครับ ก็คือตัว activity compat แล้วก็ dot check self permission ทำการใส่ตัว permission type เข้าไปนะครับ แล้วก็เช็คว่า permission เป็น grant หรือเปล่านะครับ ถ้าเป็น grant นะครับ ก็ให้เข้า else นะครับ คือพูดง่ายๆเราเคยขอไปแล้ว แล้วก็ทำการเรียกใช้งานฟีเจอร์หรือฟังก์ชันนั้นได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องทำอะไรต่อจากนั้น แต่ถ้าเกิดไม่เท่ากับ grant ก็แปลว่ายังไม่เคยขอ ก็ทำการเริ่มขอในการเรียก method ชื่อว่า request permission นะครับ ซึ่งในเคสนี้ตัว request camera permission ก็คืออยู่ตรงบริเวณนี้แหละนะครับ ไม่มีอะไรมาก โดยหลักการแล้วเนี่ยผมเข้าใจว่าพวกนี้เราสามารถทำเป็น pattern ได้ง่ายๆคือสร้างเป็นคลาสหนึ่งคลาสเลยแล้วก็เอาไว้เป็นลักษณะคือรวบรวมนะครับ การขอ request permission ที่เรียกว่า ad hoc แล้วกันนะ ทั้งหมดเลยก็ได้ แต่ในเคสนี้ผมไม่ได้แยกคลาสเพราะมันเล็กๆอยู่ก็ได้ดูไม่ยากนะครับ ก็ในเบื้องต้นก่อนนะครับ มัน call ตัวนี้หลักการก็คือทำการเช็คก่อนว่ามันเคยขอ permission ไปแล้วก่อนหน้านี้ไหมนะครับ ก็คือตัวที่ชื่อว่า should request permission นะครับ rational นะครับ rational นะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยทำการเช็คก่อนว่าเคยเคยขอ permission ตัวนี้ไปยังนะครับ ก่อนหน้านี้ ถ้าเกิดเคยขอไปแล้ว แต่ว่ามีการไปสั่ง turn off ทีหลัง เมื่อคือเคยขอ แต่เราสั่งไปสั่ง turn off ทีหลัง มันจะเข้า condition นี้นะครับ สิ่งที่มันจะทำก็คือมันจะทำการสั่งโชว์เป็น snack bar นะครับ snack bar คือยังไงนะครับ ก็ผมจะลองรีวิวให้ดูนะครับ ก็อย่างแรกก่อน อันนี้ถ้าเกิดผมกดครั้งที่สองถูกไหมมันก็จะเข้า Camera ถูกต้องไหมครับนะนะครับ เข้า Camera ก็ถูกต้อง แต่ถ้าเกิดเรานึกภาพเราสามารถทำการไป disable ได้นะครับ user สามารถไป disable ได้ วิธีการ disable คือไปที่ setting ครับ ก็ผมขอหา setting ก่อนนะ โอ้สถิมันช้านะครับ โอ้ เป็นกรรมนะครับปึ๊บ โอเค มาตรงนี้ แล้วก็มาที่ตรงแอปนะครับ ที่ตรงแอปเนี่ยนะครับ ก็จะมองมาที่แอปเรานะครับ มันจะมีเป็นเหมือน permission นะครับ ก็คลิกตรงนี้ครับ นี่จะเห็นว่าผมเคยขอไปแล้วก็เป็น turn on ถ้าเกิดผมสั่ง turn off โอเคป่ะแน่นอนครับ ผมทำการสั่งเปิดแอปอีกครั้งหนึ่งนะครับผมจะสั่งเปิดแอปอีกครั้งหนึ่งตรงนี้ทันทีที่ผมกดปุ่มนี้มันจะขึ้น snack bar ขึ้นมา แล้วก็พร้อมกับตรงนี้นะครับไอ้ snack bar ตรงเนี้ยที่ขึ้นมาเนี่ย มันเกิดจากการที่มันเข้า condition เนี่ยคือ user เคยมีการขอไปแล้ว แต่มีการยกเลิกทีหลัง มันจะเข้า condition นี้ แต่ถ้าเกิด user ไม่เคยมีการขอเลยจะเข้า condition นี้ โอเคไหมครับ เอาละในเคสนี้ตรง snack bar ก็คล้ายโต๊ะแต่เพียงว่ามันสามารถใส่ action ได้ ถ้าผมทำการใส่ action ที่ชื่อโอเคแล้วผมติ๊กโอเค มันก็จะเป็นการของ่ายๆ มันโค้ดบรรทัดเนี่ยนะครับ กับโค้ดบรรทัดเนี่ยนะครับ เป็นโค้ดเดียวกันนะครับ คือมีการขอ permission นะครับ เหมือนเดิม ในเคสนี้ผมติ๊กโอเคนะครับ เพื่อเป็นการขอ มันจะทำการขึ้น dialog box นี้ขึ้นมา dialog box นี้เกิดจากคำขอตรงนี้ครับ เกิดจากโค้ดบรรทัดนี้หรือบรรทัดนี้ซึ่งเป็นบรรทัดเดียวกัน ในเคสนี้เกิดคุณติ๊กคำว่า allow นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะทำการยิง request ไปขอ ซึ่งถ้าเกิดมันขอได้ มันจะทำการ callback มาที่ฟังก์ชัน callback ตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ชื่อว่า on request permission นะ result โอเคไหมครับ on request permission result ตัวนี้ทำการถูกเรียกอัตโนมัตินะครับ เมื่อมันขอเสร็จ ทำการเช็คนิดนึงว่า request code เป็นตัว camera ไหมนะครับ ถัดมาทำการเช็คนะครับว่ามีการขอ permission มากกว่า หนึ่ง ตัวหรือเปล่า ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถขอ permission ครั้งหนึ่งได้หลายตัวนะครับ คือเพื่อขอได้หลายหลายหลายอันทั้ง camera ทั้ง ทั้ง contact ขอได้ครั้งเดียวเลยก็ได้ นะครับ ถัดมาคือเช็ค result ว่าเป็น permission grant ไหม ถ้ามัน grant ก็โอเค ถ้ามัน grant ก็คือเพียงแค่ทำการสั่งให้มัน access ไปยังฟังก์ชันนั้นได้เลย ในเคสนี้คุณจะเห็นว่าผมมีการสั่ง show snack bar นะครับ ซึ่งเราจะไม่โชว์ก็ได้นะครับ เราจะทำการ take photo อะไรก็ได้ ซึ่งคำสั่งในการ take photo เดี๋ยวผมจะพาไปดู แต่ถ้าเกิดไม่ grant ก็แปลว่า user หรือไม่ใช่ที่แปลว่าระบบปฏิบัติการระบบปฏิบัติการหรือตัว กล้องอาจจะติด permission อะไรบางอย่าง คือไม่ grant ให้นะครับ ก็คือก็ต้องทำใจ ในเคสนี้ก็มีการเช็ค สอง เคสนะครับ ว่าเป็นการขออนุญาตแบบ Camera หรือเป็น Contact ถ้าเกิดคุณมีแค่ Contact คุณก็ต้องคุณก็ไม่จำเป็นต้องมีตัว else if ตรงนี้นะครับ เอาล่ะ คราวนี้เราทำการจัมนะครับ ก็กดปุ่ม Control หรือ Command ค้างไว้จัมไปที่ฟังก์ชันนี้ครับ ก็จะเห็นว่าก็แค่เป็นฟังก์ชันในการสั่งเปิดกล้อง ก็จะเห็นว่ามันเปิดกล้องได้ละ นะครับ นี่ก็คือภาพโดยรวมนะครับของการทำงานนะครับของเรื่อง permission นะครับ ก็คือสรุปนะครับ เร็วๆนะครับ ตัวนี้จะถูกเรียกเมื่อเรากดปุ่มทำการเช็คนะครับว่ามีการขอ permission ไปแล้วหรือยังนะครับ ถ้า เคยขอไปแล้วนะครับ เคยขอไปแล้ว มันก็จะเข้า else เพื่อทำการถ่ายรูปเลย แต่ยังไม่ขอทำการเรียกฟังก์ชันที่ชื่อว่า request ตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้คุณสามารถทำเป็นลักษณะกรุ๊ปรวมเป็นคลาสหนึ่งคลาสเลย เรียกว่าอาจจะเป็นลักษณะ global permission request ก็ได้นะครับ จะได้ไป reuse ในงานอื่นได้นะครับ ตรงนี้ก็เพียงแค่เช็คว่าเคยขอไปก่อนหน้านี้ แต่ว่าไปยกเลิกทีหลังหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดเป็นเคสนั้นก็ทำการโชว์ snack bar ก่อนเพื่อ confirm ว่าจะขออีกครั้งหนึ่งนะนะครับ หรือนะครับจะไม่สนใจคือพูดง่าย ขอไปเลยก็ได้นะครับเพราะจริงๆก็คือโค้ดตัวเนี้ยจริงๆไม่ต้องมีอย่างได้นะครับ ก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับ ง่ายๆไม่ว่าจะขอไปแล้วเดี๋ยวไม่ขอก็ขอใหม่อ่ะง่ายๆนะครับ ไม่ต้องมาขึ้นถามหลายรอบนะครับ ให้เสียเวลา แต่นี้ก็ทำให้มันโชว์ความสามารถของ snack bar คราวนี้นิดนึงนะครับ ก่อนที่จะจบกันไปอ้อโทษทีครับ หลังนั้นก็ทำการจำมาที่ตรงนี้ถูกป่ะ แล้วก็ทำการเช็คนิดนึงว่า ตรงนี้นะครับ on request permission เป็น callback เช็คนิดนึงว่า Camera เคยขอแล้วหรือยังนะครับ ถ้าเกิดเคยขอแล้วทุกอย่างผ่านตามที่ผมบอกก็เพียงแค่ทำการสั่งเปิดกล้องนะครับนิดนึงครับก่อนจบกันไปต้องอย่าลืมว่านะครับ permission นะครับในเคสนี้คุณก็ต้องมีการขอเหมือนเดิมด้วย แล้วก็จะมีการขอ permission แบบใหม่ด้วยแบบที่เป็นขีด M นะครับไอ้ตรงนี้ต้องคอยเช็คกันอีกทีหนึ่งว่ามี permission อะไรบ้างที่ต้องขอแบบใหม่นะครับสุดท้ายตรง Gradle นะครับ การขอ permission แบบใหม่นะครับ เราจำเป็นต้องมีการ import นะครับ support วี สี่ เข้ามาด้วยนะครับ มีความจำเป็นต้อง import support วี สี่ นะครับ ส่วน support ตัวส่วน support design นี่ส่วนมากจะเกี่ยวกับเรื่องของการใช้พวก snack bar นะครับ ก็หลักๆก็คือมีแค่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ หรือจะก๊อปมาหมดเลยก็ได้ พวกนี้พวกนี้ส่วนมากยังไงก็ต้องใช้ได้ใช้อยู่แล้วนะสามตัวนี้ก๊อปมาทิ้งไว้เลยก็ได้นะครับ โอเค ยาวนิดนึงนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ